มาพี่น้องมาเฮ็ดบักเบง <laughs> ทำไปถวายวัด สวยบ่จ้า อันคู่นี้ กิ่งนี้เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิใส่อัน ใส่ทรายเพิ่นข้างล่าง พับไว้แล้ว
เย้ แอปเปิ้ล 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 มะละกอ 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 เออ กล้วย กล้วย
ตอนนี้มีเด็กน้อยอยู่ข้างๆ มีเด็กคนสวยอยู่ข้างๆ
โอ้ย ไอ้ วัน
เฮ็ดไปวัดให้เพิ่นขึ้นโบสถ์จ้ะพี่น้อง สวยไหมคะ
One, two,
นี่ เอาน้ำมันให้แม่ทา <laughs> สวยมาก ใส่น้ำมันน่ะ น้ำมันมะกอกอยู่ไหน ไม่ ใส่น้ำมันมะกอกมา ว้าว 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 <laughs> ว่าสิกดภาพ
หก เจ็ด แปด เก้า
เสร็จแล้ว เฮ็ดบักเบงทุกคู่ก็บ่ท่อกันเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันหนึ่งเพิ่นจะสูง อันหนึ่งเพิ่นจะต่ำ
15 16
ไม่เท่ากัน
17 18 19
สวยมาก
20 21 22
เก้ายอด
23
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
26
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
29
แม่ แม่เห็นเกลียวของ
30
เกลียวอีหยัง
30
เกลียว
ไม่เห็น มากดภาพให้แม่หน่อย
31
สำลีแม่อยู่ไหน น้องพลไปเอาสำลีอยู่อันพาเขาไหมแม่
33 34 35 36 37 38 39 40 41 42
สต็อปให้ก่อน
43 44
เฮาเฮ็ดเสร็จแล้ว เฮาก็มาทาน้ำมันมะกอกจ้ะพี่น้อง ทาน้ำมันมะกอก แล้วก็เอาไปพรมน้ำ แช่น้ำให้มันสวยๆ
42 43 44 75 76 77 68 69 70
คนน้อยก็มานับอยู่ใกล้ๆ
72 73 74 75 76
อ่ะ ไปใส่น้ำ
77 78 79
เดี๋ยวเพิ่นก็ถือกันไปเบิด เอาน้ำมัน ใส่น้ำแล้วมาตั้งโชว์เลย
80
มันจะถึง 5 นาทีก่อน
72 73 นี่มีคนตอบแล้วน้องอิง
ใส่น้ำมาแล้ว กดเลย
แม่ก็ยินแน่
สวยไหม สวยๆ โอเค